อารมณ์ แบบไหน ที่เราจะดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดายเนาะ ทำแบบนี้นะคะ
มันสาบปีเตอร์ติดอยู่ข้างใน
ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมา เรา จะ เราจะไม่พูดมาก เราจะไม่เรื่องเยอะ เราจะไม่บ่นเราจะไม่งี่เง่าเป็นเวลาสามวัน สามวันนี้ทำเคล็ดลับนี้
โอ้ยช่วยมาก
ตามที่ครูลุงสอนเนาะครูไปเรียนมา
มาเราพวกเราพวกเราพวก
ครูลุงนี่เป็นใครครูลุงเนี่ยชื่อเพจชื่อว่าครูลุงกดแรงดูดเนรมิตชีวิต หากคุณเป็นคนหนึ่งนะ ที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากมีรายได้ ตั้งแต่หลักล้าน ขึ้นไปนะหรือเป็นร้อยล้านนะก็ไปติดตามได้เลย หรือใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกัน
ยัง แล้วเขายังไม่เกิด
ครูทำบุญมาตั้งแต่ เป็นคนชอบทำบุญมากๆเลยนะครูขอแบ่งบุญกุศล รวมกับบุญกุศลของท่านท้าวเวสสุวรรณโน แล้วก็เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ที่เคยทำมานะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
รอก่อนลูกแป๊บเดียว
แล้วก็แบ่งบุญกุศล ให้ครูบาอาจารย์ช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญด้วย นะครูสวดมนต์คาถาเงินล้าน อยู่ที่ช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญ นะครูไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาทีมงานหรอกนะแต่ช่องนั้นครูก็พยายามดูนะว่า เขาขายอะไรแต่คงไม่ได้ขายอะไรหรอกแค่ทำ YouTube อะเพื่อช่วยคนเฉยๆอะนะครู เพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญอะ ครูบาอาจารย์อะท่านบอกเราว่า ลูกศิษย์ทุกครั้งที่สวดคาถาเราได้อะไรเอาเงินไปทำบุญนะเขาก็ไม่ได้มีพูดว่ามาซื้อสินค้าเรานะอะไรอย่างนี้นะไม่มี ก็แปลว่าทำแค่อยากมีรายได้จากช่อง YouTube เฉยๆอ่ะ ช่อง YouTube เนี่ย มันมีสองแบบทุกคนที่เขาสร้างตัวตน บางคนสร้างตัวตนเพื่ออยากมีรายได้มี passive income จาก YouTube เฉยๆบางคนสร้างตัวตนเพื่อขายคอร์สออนไลน์ขายสินค้าก็ทำได้หมดเลยเนี่ยเขาทำกันอยู่สองอย่างนี้ วันนี้เราไปประชุมมาเขาก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นยูทูบเบอร์ที่มีรายได้เยอะที่สุด ก็คือแบบเขาทำได้จริงนะโหมีครูนกเล็กอ่ะได้